ร่วมทำกำไรนะคะจากสินค้านะ Hello Kitty ลิขสิทธิ์แท้ไปด้วยกันกับเรานะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยหนึ่งคือไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง สองก็คือวันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องแพ็คของจัดส่งสินค้าเองบริษัทแพ็คของส่งของให้กับลูกค้าของคุณนะคะ รวมทั้ง สาม นะ วันนี้นะคะ คุณเพียงแค่ไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวถูกปะคุณเพียงแค่หยิบรูปนะคะ ไปโพสต์ไปโปรโมทปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะทำกำไรกับสินค้าลิขสิทธิ์คิตตี้แท้ได้เลย และที่สำคัญนะทุกคนนะก็คือสินค้าเนี่ยทุกตัวเนี่ยเป็นสินค้าที่ราคาตลาดเนี่ยจับต้องได้ถึงสามารถซื้อได้อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยสบู่ก้อน สาม อันอันนี้นะทุกคนนะสามก้อน หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น และข้างในคุณภาพดีด้วยเดี๋ยวแกะให้ดูทุกคนเป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะเดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในมันไม่ได้มีแค่สบู่ก้อนธรรมดานะทุกคนนะเรามีถุงตีฟองแบบเกรดพรีเมียมด้วยเดี๋ยวจะแกะให้ดูสักครู่อ่าอันนี้แกะกล่องให้ดูเลยนะ นี่นะกล่องก็ฟุ้งฟิ้งน่ารักเลยเป็นลิขสิทธิ์แท้นะทุกคนนะข้างในก็จะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะเห็นไหมสบู่ก้อนแล้วก็มีถุงตีฟองอย่างดีเลยทุกคนนี่นะก็ไปอาบกันได้แบบฟินๆเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าร่วมกันทุกคนนี่นะคะหลังจากที่เราทำการสมัครสมาชิกฟรีเข้ามานะคะเข้ามาใช้งานตัวแพลตฟอร์มเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเรานะคะก็จิ้มไปที่แท็บขีดสามขีดตรงนี้นะคะแล้วก็กดไปที่เมนูที่ชื่อว่าจองสินค้าตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็ไปที่เมนูสั่งซื้อสินค้าแบบนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็หาสินค้าในหมวดคิตตี้นะทุกคนนะ อ่ะอันนี้เราลงไว้น่าจะใกล้ๆหน้าสุดท้ายประมาณนี้นะคะในนี้เนี่ยจะมีสินค้าที่คุณสามารถที่จะหยิบไปขายได้เลยง่ายๆนะคุณเพียงแค่ตรงนี้ค่ะหยิบตรงนี้ค่ะนี่นะลิงก์แนะนำจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยสามารถก๊อปลิงก์นะคะไปส่งให้ลูกค้าทำการสั่งซื้อได้เลยเมื่อลูกค้าทำการสั่งซื้อเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะได้รับกำไรนะคะส่วนต่างของสินค้าชิ้นนั้นๆทันทีเลยโอเคไหมคะทีนี้วิธีการดู rate ราคานะคะก็คือดูได้ง่ายๆเลยจิ้มไปที่ rate ราคาหนึ่งครั้งตรงนี้นะคะพอคุณสมัครฟรีเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะมีสถานะเป็น newbie นะตัวนี้เขาจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทใช่ไหมคะราคาปลีกนะส่วนตอนนี้เนี่ยคุณจะได้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนั่นหมายความว่าเวลาคุณหยิบลิงก์เนี่ยไปโพสต์ไปส่งให้คนกดซื้อปุ๊บเนี่ยตรงนี้นะคะคุณจะได้รับกำไรเนี่ยชิ้นละห้าสิบบาทเนี่ยเข้ากระเป๋าทันทีง่ายๆแบบนี้เลยกับแพลตฟอร์มของเรายิ่งไปกว่านั้นนะคะไม่พอนะสำหรับคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาครั้งแรกนะเมื่อสมัครฟรีเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะกดรับสินค้าฟรีมูลค่าสองร้อยบาทนะคะไปทดลองใช้ได้นะรวมทั้งไม่ได้แค่ทดลองใช้คุณสามารถที่จะเอาสินค้าเนี่ยพอได้ของปุ๊บเนี่ยนะเอาไปทำรีวิวเอาไปทำคลิปรีวิวปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะขายเพื่อทำกำไรเข้าบ้านได้ด้วยนะคะวิธีการเดิมเลยนะหลังจากที่คุณเอาไปรีวิวปุ๊บเนี่ยนี่นะวิธีการกดรับสินค้าฟรีนะกดตรงนี้เลยจิ้มหนึ่งครั้งปุ๊บใช่ไหมคะแล้วคุณก็สามารถเลือกสินค้าได้เลยรวมมูลค่าสองร้อยบาทเลือกอะไรก็ได้นะจ๊ะโอเคเสร็จปุ๊บเอาไปทำรีวิวเอาไปทำรีวิวปุ๊บใช่ไหมคะแล้วก็สามารถที่จะนี่เลยส่งลิงก์ให้กับลูกค้าเหมือนเดิมได้ที่เมนูสั่งจองสินค้าตรงนี้นะคะมีสินค้าทุกรายการที่คุณสามารถทำกำไรได้ทันทีค่ะสนใจเข้าร่วมกับเราทักแชทได้เลยนะคะ